ล่าสุดพสเกาหลีป้ายยากูมาว่าแผ่นเช็ดหน้าตัวนี้ในโอลิฟยังเกคนเกาหลีตุนกันเป็นลังๆ
อี
เหมือนรหัสลับมนตราแห่งเผ่ามังกรแดง กูอยากรู้มากว่าถ้าเอา lip tint ระดับลบยากเท่าคำสาปแม่มด สามพัน ปีมาโบกหน้าแบบนี้มันจะล้างออกไหม안녕하세요 여러분เกหน้ากูตอนนี้คือแดงยิ่งกว่าสัญญาณเตือนภัยในโรงงานเคมีตอนเจอเอเลี่ยนบุกดาวแม่งยังไม่แดงเท่านี้ล่าสุดพสเกาหลีบอกว่าตัวนี้คือต้องตำคือเขาเข้มเลยว่าลดคราบอุดตันในรูขุมขนได้ถึง
ล่า
ห้าสิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าหน้ามึงเนี่ยโดนเมคอัพเอยฝุ่นเกาหลีเอยจนกลายเป็นโล่กันแสงเรดาร์จากดาวอังคารนางก็เช็ดออกอะแม่มึงดูแผ่นไม่ใช่กระดาษเช็ดก้นแจกฟรีข้างทางนะจ๊ะตัวนี้คือแผ่นนุ่ม
มึง ตัว
low irritation เส้นใยพรีเมียมนุ่มจนเหมือนตีนแมวหนานุ่มทั้งสองด้านฝั่งหนึ่งเช็ดฝั่งหนึ่งเก็บงานแล้วมึงดูด้านนี้คือกูกลับมาเป็นมนุษย์โลกแล้วค่ะอีกด้านยังเป็นปีศาจเก้าชั้นลูกน้องเบอร์หนึ่งของท่านยมอยู่เลยตัวนี้คือดีจริงไม่กลัวเช็ดแล้วหน้าห่อสะเอแหกเลยเกเพราะว่านางมีพวกแบบ
แล้ว ตัว
squalane hya panthenol cica เช็ดแล้วไม่แสบคือชุ่มฉ่ำแล้วก็ลดระคายผิวไปด้วยที่ปังๆเลยคือนางลดสิวอุดตันลดสิวเซียนด้วยนะเพราะว่ามีตัวผลัดผิวแบบธรรมชาติธรรมใจพวกแบบ
ที่ เพราะ
papaya แอปเปิลเขียวองุ่นอีกอะไรอีกสภาพหน้ากูตรงนี้คือโกดัง
อีก
lip tint ละมั้งมึงรูขุมขนกูเนี่ยเก็บเม็ดสีไว้เหมือนคลังแสงลับของรัฐบาลใต้ดินคือแบบแค่ครั้งเดียวกันแดดหลุดออกหมดคือแม่นี่มันแบบแผ่นน้ำอมฤตที่พระอินทร์ประทานให้หรือเปล่านางกลิ่นดีมากนะแกนางเป็น
คือ นาง
oil เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็น้ำสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเป็น oil ธรรมชาติเป็นแบบสกัดจากป่าหิมพานต์แล้วก็คือมีทงมี test อะคนแพ้ง่ายใช้ได้เลยเกไม่ทำให้เราร้องไห้คิดถึงอดีตชาติคือแค่เช็ดเบาๆอะยังไม่ได้ใช้พลังระดับซูเปอร์ไซย่าเลยนะแก
คือ
lip tint คือที่ล้างยากๆกันหลุดออกหมดกันแดดรองพื้น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือไปหมดเกเพราะว่าเขามี พี เอช แบบ ห้าจุดศูนย์ อ่อนโยนไม่พัง skin barrier ด้วยแผ่นเดียวคือครบหมดจบทุกปัญหาแม่ใช้ทุกวันแล้วก็ลดอุดตันไปด้วยคือบอกเลยว่าตัวนี้คือใครยังไม่ตำคือพลาดมากแม่
แผ่น คือ